สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
มาครับทุกท่านมาดูแนวทางนิตยสารกันครับ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางฟ้าบันดาลทรัพย์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดทุกท่าน เลขเด่น อาจารย์คำนวณได้ห้ากับสองนะครับหวยออก ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่งวดหลังสุด แคปหน้าจอได้เรียงดูเอานะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้สี่กับเก้าทุกท่าน เลขชุดที่ติดสี่เลขชุดที่ติดเก้าใครชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางพญาคันคากพญาคันคากงวดที่ผ่านมาหลุดเหมือนกันนะครับ เลขเด่นของอาจารย์ได้เก้า งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายทุกท่าน ตัวเด่นของอาจารย์ได้หนึ่งนะครับ เลขชุดที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น ก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านล่างสิบหกสิงหาหกเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเอาให้รวยนะครับมาพร้อมกับเด่นหลักร้อย งวดที่ผ่านมาเด่นหลักร้อยหลุดทุกท่านไม่มีเลขศูนย์เอาให้รวยก็หลุดเหมือนกันนะครับ สามงวดหลังสุดตามที่เห็นเลยทุกท่าน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเด่นหลักร้อย คำนวณได้หกหนึ่งสามนะครับหกหนึ่งสาม เอาให้รวย สูตรคำนวณเลขเด่นได้หกนะครับ เลขชุดมีหกหนึ่ง หกสอง หกสามแล้วก็หกเจ็ดทุกท่าน ตามนี้ครับสิบหกสิงหาหกเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขดาวพระศุกร์ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ เลขเด่นของอาจารย์ได้ห้ากับเจ็ด งวดก่อนหน้านั้นมีสามนะครับเลขชุดมีสามหก งวดที่ออกสาม สาม หก สอง หนึ่ง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้แปดกับห้านะครับแปดอยู่ด้านบนห้าอยู่ด้านล่าง เลขชุดก็อยู่ตรงกลางทุกท่าน แนวทางเลขดาวพระศุกร์ ถัดมาจะเป็นแนวทางม้าวิ่งนะครับ สูตรคำนวณเลขเด่น บนของอาจารย์ได้หกนะครับ สองตัวมีหกศูนย์หกสี่ สามตัวได้เก้าหกสี่ ล่างคำนวณเลขวิ่งได้หนึ่งนะครับ เลขเด่นขออภัยเลขชุดมีสามหนึ่งกับเก้าหนึ่ง สำหรับแนวทางงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางสิงโตแดง เด่นบนของอาจารย์ทุกท่านมีหนึ่งสองสามหกเจ็ด ชุดสามตัวสองตัวมีสามสี่กับสามแปด ข้อมูลเด่นล่างได้สามหกเก้า สองตัวล่างของอาจารย์มีเก้าสามกับเก้าเจ็ด แนวทางของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหงฟ้าหนึ่งกับสอง งวดที่ผ่านมาหลุดเหมือนกันทุกท่านเลขเด่นได้เก้ากับสาม หวยออกศูนย์สี่หนึ่งสี่หก งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณเลขเด่นได้หกกับศูนย์ทุกท่าน เลขชุดที่ติดหก มีหกหนึ่งหกสองนะครับสำหรับหงฟ้าหนึ่ง ส่วนหงฟ้าสองเด่นศูนย์นะครับเลขชุดที่ติดศูนย์มีศูนย์ห้ากับศูนย์สี่ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขแม่นบนนะครับเลขแม่นบนงวดที่ผ่านมาเลขเด่นได้สองหลุดนะครับเลขชุดก็หลุดเหมือนกัน สามงวดหลังสุดตามที่เลยนะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาครับสูตรคำนวณเลขเด่นได้หกทุกท่าน เลขชุดมีศูนย์หกหนึ่งหกสี่หก สามตัวมีห้าหนึ่งหกสามศูนย์หกแล้วก็ห้าสี่หกนะครับ ใบนี้เป็นข้อมูลบนทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับเลขเด่นได้สาม เลขชุดมีสามศูนย์สามหนึ่งสามสี่แล้วก็สามเจ็ด ข้อมูลล่างของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นทางลาภผลพูนทวี ลาภผลพูนทวีงวดที่ผ่านมาเลขเด่น มีเลขสี่ทุกท่านที่ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับส่วนเลขชุด มีสี่หกทุกท่านชุดเดียวนะครับไม่มีสี่หนึ่ง ตามนี้นะครับหกงวดหลังสุดงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางซ้าย เลขเด่นของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ สามแล้วก็หกนะครับ เลขชุดก็อยู่ด้านล่าง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด หก หนึ่ง หก ห้าแล้วก็หก เจ็ด ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางนกตาทิพย์ทุกท่านข้อมูลบนงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับคำนวณได้เลขห้า หวยออกศูนย์สี่หนึ่งสี่หก งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายทุกท่าน เลขเด่นตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้เลขสามนะครับได้เลขสาม เลขชุดก็มีสามหนึ่งสามสามสามสี่แล้วก็สามหก สามหนึ่งสามสามสามสี่สามหก วันที่อยู่ตรงนี้นะครับสิบหกสิงหาหกเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางรวยและรวยและงวดที่ผ่านมาหลุดเหมือนกันนะครับ เลขเด่นคำนวณได้ห้ากับแปดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายเลขเด่นคำนวณได้สามกับเก้านะครับ เลขชุดที่ติดสามก็มีสามศูนย์สามสามสามสี่สามหก เลขชุดที่ติดเก้า มีเก้าศูนย์เก้าสามเก้าสี่แล้วก็เก้าหกนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางผังเลขเด็ด ผังเลขเด็ดงวดที่ผ่านมาหลุดเหมือนกันนะครับเลขเด่นตรงกลางได้สองสามห้าเก้า งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวาทุกท่าน เลขเด่นตรงกลางได้เจ็ดสี่หนึ่งศูนย์นะครับเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์ แคปหน้าจอเอานะครับใครชอบรูปแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขแปดทิศพิชิตความจน งวดที่ผ่านมาเลขเด่นตรงกลางของอาจารย์คำนวณได้สามกับหก หกมานะครับหกก็ ลงไปล่างทุกท่านเลขชุดก็มีหกสี่นะครับหกสี่ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณเลขเด่นตรงกลางของอาจารย์ได้สองกับเก้านะครับ เลขชุดก็อยู่ด้านอารอบทุกท่าน แนวทางเลขแปดทิศพิชิตความจน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางพลังเต่าหับ พลังเต่าหับงวดที่ผ่านมาเลขเด่นมีเลขสี่นะครับที่มา เลขชุดก็มีสี่หกทุกท่านที่เข้า งวดใหม่ คือใบด้านบนนะครับเลขเด่นของอาจารย์ได้หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ด เลขชุดที่ติดหกก็มีหกสองหกห้าหนึ่งหกแล้วก็สี่หก ส่วนชุดที่ติดเจ็ดมีเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเก้าเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ด มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์นัท อาจารย์นัทงวดที่ผ่านมาเลขเด่นได้หกกับหนึ่งนะครับ หกก็ลงไปล่างหนึ่งไปบนเลขชุดที่ติดหนึ่งมีสี่หนึ่งนะครับไปบน ส่วนชุดที่ติดหกไม่มีหกสี่ทุกท่าน ประมาณนี้นะครับงวดก่อน งวดใหม่ก็คือใบนี้ สถิติโดยรวมแคปหน้าจอเอานะครับได้เรียงดูได้เพิ่มเติมทุกท่าน สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้เก้ากับห้านะครับเก้ากับห้า เลขชุดก็อยู่ข้างๆเลยนะครับ แนวทางของอาจารย์นัด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางขุนศึก ขุนศึกงวดที่ผ่านมาเลขเด่นได้หกกับสาม หกมานะครับส่วนเลขชุด ไม่มีหกสี่นะครับ งวดใหม่ใบฝั่ง ทางขวานะครับด้านบน สูตรคำนวณเลขเด่นได้หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสอง เลขชุดที่ติดหนึ่งมีหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ชุดที่ติดสอง มีสองแปดแล้วก็สองศูนย์นะครับ มาต่อกันที่แนวทางเลขมือทองเลขมือทองงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับเลขเด่นคำนวณได้สาม งวดใหม่คือใบนี้ทุกท่านเลขเด่นของอาจารย์คำนวณได้เลขหนึ่งนะครับคำนวณได้เลขหนึ่ง เลขชุดของอาจารย์ก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขธูปปู่นะครับเลขธูปปู่งวดที่ผ่านมา ได้เจ็ดสามเก้านะครับงวดใหม่ได้สองหกหนึ่งทุกท่านสองหกหนึ่ง ใบเต็มนะครับสิบหกสิงหาหกเจ็ด ถัดมาก็จะเป็นแนวทางยามสามตา ยามสามตางวดที่ผ่านมาหลุดนะครับทุกท่านใบนี้ งวดใหม่คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางซ้าย เลขเด่นสามตัวในกรอบสามเหลี่ยมมีหกหนึ่งสาม ข้างนอกตรงนี้ตัวใหญ่ๆมีหกกับเก้านะครับ สิบหกสิงหาทุกท่าน ต่อมาก็ล็อกพารวยนะครับใส่เลขสามสี่หกเก้าเข้าไปทุกท่าน ใบนี้เป็นแนวทางแจ๋วจริงสองตัวมาตัวงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับคำนวณได้เก้ากับห้า งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ทุกท่านมีสาม มีสามไปบนนะครับงวดที่ออกสามสามหกสองหนึ่ง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับอาจารย์คำนวณได้หกกับหนึ่งทุกท่านหกกับหนึ่ง แนวทางแจ๋วจริงนะครับสองตัวมาตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง เลขเด่นสามตัวรูปผู้ชายนั่งหันหลังชูเลขนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับคำนวณได้สองสามห้า งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ เลขเด่นได้สี่หกเก้าทุกท่านสี่หกเก้า ใบนี้จะเป็นแนวทางเป๋าตุง เป๋าตุงงวดที่ผ่านมาเลขเด่น มีเลขสี่กับหนึ่งนะครับ มีเลขสี่กับหนึ่ง เลขชุดที่ติด เลขชุดที่เด่นสี่ไม่มีสี่หนึ่งนะครับส่วนชุดที่เด่นหนึ่งก็ไม่มีหนึ่งสี่ทุกท่าน ประมาณนี้นะครับงวดก่อน งวดใหม่ก็คือใบด้านล่างเลยทุกท่าน เลขเด่นตรงนี้มีแปดศูนย์เจ็ดสามนะครับแปดศูนย์เจ็ดสาม เลขชุดก็อยู่ตรงนี้ แนวทางเป๋าตุงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขฝ่ามือนะครับเลขฝ่ามืองวดที่ผ่านมาคำนวณได้หกกับสาม หกก็ลงไปล่างนะครับหวยออก ศูนย์สี่หนึ่ง แล้วก็สี่หก หกงวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งนะครับ งวดใหม่คือใบด้านบนนะครับคำนวณได้ห้ากับเจ็ด ตามนี้ทุกท่านเลขฝ่ามือนะครับได้ห้ากับเจ็ด ต่อมาก็บังเอิญนะครับบังเอิญงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับคำนวณได้สองกับสาม งวดใหม่ได้หกกับเจ็ดทุกท่านหกกับเจ็ด มาต่อกันที่เซียนมาตามนัดนะครับงวดที่ผ่านมาได้เลขศูนย์ ศูนย์ไปเข้าหลักร้อยบน งวดก่อนหน้านั้นมีสองลงไปล่างถัดไปอีกมีศูนย์ไปหลักสิบบนนะครับ สรุปแล้วสามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาสิบหกสิงหา คำนวณได้เลขหนึ่งทุกท่านได้เลขหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นสองตัวของอาจารย์สุนิสานะครับคำนวณได้เก้ากับห้าทุกท่าน เก้ากับห้า ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ